ตรงโรงแรมยูเรเซียนี่
เพชรบุรีสีไทย
นะครับ
แผ่นดินแดนใจ
คำสั่งของท่าน สวัสดีครับ
ของไทย
สมาชิก106ที่เคารพ ตอนนี้ผมก็ ร้อย นักข่าวประจำรุ่นครับของเพียบ มีทั้งลี อะไรเพียบครอบครัวของบรรดาเพื่อนๆเพื่อจะเล่นน้ำทะเลมีน้ำอาบ นี่ครับอาหารมื้อเลี้ยงมื้อกลางวันของ106เลี้ยงรุ่น นี่เลี้ยงรุ่นเลี้ยงรุ่น106ครับอาหารเลี้ยงรุ่น ขนมจีนแกงไก่แกงเนื้อ นี่อาหารมื้อกลางวันนะครับ ที่ว่าไว้ต้อนรับบรรดาลูกเมีย รุ่นที่8 106ที่มาร่วม ภาคเย็น6 โมงก็เป็นอาหารของโรงแรม ครับนี่ครับ ท่านประธาน ของเพชรบุรีครับ
กว่าจะรู้ใจกัน มันก็นานแสนนาน กว่าจะมาเป็นเพื่อนกันต้องใช้เวลาเนิ่นนาน อยู่กันมานานแสนนาน จากกันไปไกลแสนไกล จดจำไว้ เพื่อนยังไม่ลืม
ความสมัครสมาน ของนักเรียนพลตำรวจ106นะครับความสมัครสมานของนักเรียนพลตำรวจ106วันนี้ก็ ผู้กอง sarithon เจ้าภาพใหญ่ นี่นะครับ นะครับ นั่นนะครับ106 106แน่นมาก บรรดา นักเรียนพลตำรวจรุ่น106เรียนรุ่น106นี่แน่นมากครับแน่น
หมู่3หมวด2 ก106
แน่นมากเลยแน่น เพราะว่าสามัคคีกันดีครับ106ครับสามัคคีของ106ซึ่งมีประธานรุ่น ผู้กองsarithon jangomon เป็นประธานรุ่นเพชรบุรี นะครับสมัครสมานแน่นแฟ้นดีครับ ครับบรรยากาศลื่นล่มลื่นดีเลยครับ มีสระน้ำ หน้า เที่ยวชายทะเล นี่นะครับ น่าเที่ยวครับชายทะเลน่าเที่ยวมาก
ขอต้อนรับ คุณเชื้อและคุณธเนศเกศสุวรรณนะครับ
นี่แหละครับ เหมือนกับจัดรุ่นใหญ่เลยครับนี่106เหมือนกับจัดรพตรุ่น28รุ่นใหญ่เลยครับนี่ สามัคคีเพียบ
ช่วงนี้ก็ ดื่มกิน ให้สบายทักทายกันนะครับใครที่ยังไม่ได้เจอหน้ากันนะครับไม่ได้เจอหน้ากันมานานหลายปีวันนี้เจอหน้ากันทักทายกันวันนี้พรชัยก็มาอยู่ที่ตรงนี้แล้วนะครับ พรชัยไม่ได้เจอหน้ามาหลายปี ครับ ครับใครมาทีหลังก็มาแจ้งชื่อที่ หัวหน้าตอนเหลิมหัวหน้าตอนเหลิมนะครับ ยินดีดีใจนะครับวันนี้มีเสื้อสวยๆมาใส่เพราะว่าเป็นไอเดียจากเพื่อนมานะนะครับเราก็ได้เสื้อได้ ใส่สวมเสื้อ เป็นการแสดงออกถึงความพร้อมเพรียงนะครับสวยงาม นะครับสำหรับท่านที่ไม่ได้ใส่ก็ ทำไม่ทันนะครับสั่งไม่ทันช่างเย็บไม่ทันก็เลยไม่ได้ใส่กันนะครับ ช่วงนี้ก็รับฟังเพลง เบาๆจาก ทางดนตรีก่อนนะครับให้มาปล่อย
นี่แหละครับความสมัครสมานสามัคคีนักเรียนพลตำรวจ
เพลงมาเลยครับ
รุ่น28นครปฐม106นี่แหละครับ
ที่รัก มีอะไรในใจหรือเปล่า ทำให้เธอดูซึมเศร้า งงเลยไม่ค่อยพูดจา
นี่แหละครับ นี่แหละครับความสมัครสมานสามัคคี106แน่นแฟนก็พอ
ของเธอ
เธอสวยน่ารักฉันจึงได้มอง ต่อให้เทวีที่อยู่บนฟ้าต่อให้สีดาก็ยังเป็นสองต่อให้ไซนี้ที่โลกยกย่อง ถ้าเจอกันสองต่อสองฉันว่าพระอินทร์ยังต้องมองฉันจึงได้มอง หากเธอไม่สวยฉันจะไม่มองหากเธอไม่แจ่มฉันจะไม่จ้องฉันจะไม่มองให้หัวใจเต้น หากเธอสวยแจ่มดังจันเพ็ญฉันแทบช็อกตายเพราะใจเต้นถ้าหากไม่เห็นฉันคงไม่ ไม่ได้นอกใจ แต่หากำไรนิดหน่อย ไม่คิดจะมีเมียน้อยให้น้องต้องนั่งร้องไห้ มีแฟนรูปหล่อมันก็ต้องทำใจ อยากบอกผู้หญิงเขาไว้ว่าผู้ชายเจ้าชู้ทุกคน เมียคือดวงใจเป็นยอดชีวันเป็นขวัญชีวี ที่ก้าวมาถึงจุดนี้เพราะได้เมียดีเป็นสีกระมน โบราณสอนว่าร้อยชู้ไม่สู้เมียตน ท่องไว้ยังต้องเจอคนโดนใจที่ไม่ใช่เมีย
ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถา บูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสมเด็จพระลานที่คอมือขวา รวมใจภาคี เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถา บูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสมเด็จพระลานที่คอมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดล ให้คนเมตตาให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่า ติดหลวงพ่อรู้
เอา ไปเจอผู้สาวคนงามตรงตามใจหา ก็จีบหลายปีดูใจตั้งหลายเวลา ไม่มาหาพ่อตาแม่ยายก็จะให้รวมเตียงเอาเงิน10,000เอาทอง6 บาทแล้วต้องประกาศจัดงานเลี้ยงแพงแค่ไหน
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปด้วยนะ กูไปด้วย
จะชักชวนคนงามให้หนีตามมันก็ไม่เข้าที พ่อแม่ก็คงหวังดีอยากให้มีหน้าตา ขอต่อสักคำคำคมห้อยสมราคา ไม่น่ามี
ปองกลางคืนก็ฟันฟันฟันสิร้อง ลองโอลิโอ โอลิโอ โอลิโอ เรื่องหาการผมกัดฟันขยันทำกินมีไร่มีดินก็ขอทำกินไม่เกียจค้าน ก็จริงเมืองจริงมานั้นองค์แม่ตาวานสงสารก็มากสี เป็นชาวจังหวัดสุพรรณเป็นลูกกำนันบัญชีประจำแล้วก็ดี นัก ลีเป็นลูกเศรษฐีมั่งมีเงินตา ยอมตายถวายชีวิต ขอลองตีเป็นเด็กนักดีมาจากฟ้า มา ว่ายน้ำมาหาบุกป่าจะข้ามคลองมีเรือสร้างความงามตั้ง10 ตัว ลอง ถึงฟันฟันน้อง ลองโอลิโอ โอลิโอ
ร้องเพลงแลกเศษเงิน ที่เหลือกินเหลือเก็บเป็นส่วนเกินจะนำเงินสะสม รักษาดวงตา อ้าว หากฉันเป็นตัวแทนความมืดมิด ขอชดใช้ชีวิตที่เกิดมา เพื่อทดแทนทุกท่านที่เมตตา ด้วยนำพาเสียงเพลงสู่ผู้ฟัง เป็นบทเพลงละมืดแห่งความหมายจะกูก้องร้องไกลไม่หยุดยั้ง ใครจะว่าร้องเพลงให้ควายฟัง ฉันก็ยังมีคนที่เข้าใจ ใครจะว่าร้องเพลงให้ควายฟัง ฉันก็ยังมีคนที่เข้าใจ ใครจะว่าร้องเพลงให้ควายฟัง ฉันก็ยังมีคน ที่เข้าใจ
เพื่อนจะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้จะมีเรา และนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเราจะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป กว่าจะมาเป็นเพื่อนกันต้องใช้เวลาเนิ่นนาน อยู่กันมานานแสนนาน จากกันไปไกลแสนไกลจดจำไว้ เพื่อนยังไม่ลืม
เพื่อน106ทั้งหมด120 นาย ตาย40 นาย มาร่วมงาน40 นาย หายไป40 นาย
เพื่อนเราทุกคนที่ยังเหลืออยู่ ช่วยกันนับดูอยู่กันเท่าไร อีกตั้งหลายคนที่มันหายไป มันหายไปไหนทำไมไม่มา
ไม่นานนี้เองต่างยังสาวหนุ่ม ครบองค์ประชุมอยู่กันพร้อมหน้า แต่งตัวสวยงามยิ่งกว่าดารา วันนี้แต่งหน้าแก่ไปทุกคน
เพื่อนพี่น้องเอ๋ย ก่อนเราเคย
สุขสน นินทากาเลกันปีปน วันนี้ทุกคนเปลี่ยนไป
เพื่อนเราทุกคนที่ยังเหลืออยู่ ช่วยกันคิดดูอยู่มาเท่าไร โกรธกันเสียนานไม่ผ่านเข้าใจ เสียดายบ้างไหมเมื่อตายจากกัน
เพื่อนพี่น้องเอ๋ย ก่อนเราเคยสุขสน นินทากาเลกันปีปน วันนี้ทุกคนเปลี่ยนไป
เพื่อนเราทุก
ที่ยังเหลืออยู่
ช่วยกันคิดดูอยู่มาเท่าไร โกรธกันเสียนานไม่ผ่านเข้าใจ เสียดายบ้างไหมเมื่อตายจากกัน
อีกตั้งหลายคนที่มันหายไป มันหายไปไหนทำไมไม่มา
ปีหน้ามาพบกันใหม่ สวัสดีครับ
ทิ้งกัน เมื่อ